สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการหารายได้เสริมจาก POD โดย นำประสบการณ์ส่วนตัวของเราเองนะคะ เป็นประสบการณ์อันน้อยนิดค่ะ ก็คือยังเป็นมือใหม่เหมือนกันนะคะ เพิ่ง เริ่มทำธุรกิจ POD มาได้เดือนกว่าๆได้นะคะ ก็คือนับจากที่ทำจนถึงวันที่คลิปนี้ออกนะคะ ก็ประมาณเดือนกว่าๆได้นะคะ โดยมีความตั้งใจอย่างแรงกล้ามากๆค่ะ มีความตั้งใจจริงมากๆที่อยากจะให้มันประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็อยากจะแบ่งปันนะคะ คนที่ อยากจะหารายได้เสริมนะคะ แล้วก็ชื่นชอบการออกแบบนะคะ มีความเป็นศิลปินในตัวอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ ไปดูกันก่อนว่า POD เนี่ยคืออะไรนะคะ POD คืออะไรนะคะ Print on Demand นะคะ ก็คือ Print on Demand Print on Demand เป็นธุรกิจออนไลน์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ หลายๆบริษัทนะคะ เขาได้สร้างแพลตฟอร์มขึ้นมานะคะ โดยแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยก็ เปิดโอกาสให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ ออกแบบเองได้นะคะ ออกแบบเองได้ แล้วก็ เปิดโอกาสให้ศิลปินอิสระมากมายนะคะ หรือผู้คนที่ชอบการออกแบบหรือมีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวนะคะ ได้มีโอกาส เหมือน แบ่งปันผลงานค่ะ แบ่งปันผลงานนะคะ แล้วก็ขายในแพลตฟอร์มของบริษัทนั้นๆ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น Print on Demand เนี่ย ก็จะเป็น Product หรือผลิตภัณฑ์ที่จะถูกปริ้นหรือถูกผลิตนะคะ ออกมาก็ต่อเมื่อมีการสั่งซื้อนั่นเองนะคะ ก็ต่อเมื่อมีการสั่งซื้อ เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกว่า Print on Demand นั่นเองนะคะ และอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะอัปโหลดดีไซน์ของตัวเองนะคะ ที่ที่ตัวเองชอบนะคะ อาจจะสั่งสินค้าตัวอย่างเช่นเสื้อยืดสักสองตัว แต่อยากได้ลายนี้อะไรแบบนี้ก็ สามารถอัปโหลดลายตัวเองได้นะคะ ในขณะเดียวกันเปิดโอกาสให้ศิลปินอิสระใช่ไหมคะ ในการออกแบบนะคะ แล้วก็ขายสินค้านั้นๆนะคะ โดยมีหน้าร้านเป็นของตัวเอง ซึ่งมันก็เป็นข้อดีของบริษัทนั้นๆ เขาก็จะมีสินค้าที่มี การออกแบบที่หลากหลายนะคะ มีสินค้ามากมายนะคะ ลวดลายหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกสรรมากมาย อันนี้คือข้อดีนะคะ ทีนี้ค่ะ เราก็จะไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ตรงนะคะ ที่เราได้ทำธุรกิจ Print on Demand นะคะ เป็นประสบการณ์อันน้อยนิดนะคะ แต่ว่าเรามีหน้าร้านอยู่ทั้งหมด หก บริษัทนะคะ หก บริษัท นะคะ โดยแพลตฟอร์มแรกค่ะ Redbubble ค่ะ Redbubble นะคะ แพลตฟอร์มที่สอง TeePublic ค่ะ แพลตฟอร์มที่สามค่ะ Spreadshirt นะคะ แพลตฟอร์มที่สี่นะคะ Cultees แพลตฟอร์มที่ห้า Sazzle ค่ะ และแพลตฟอร์มที่หกก็คือ Teespring โดยต้องบอกก่อนว่า Teespring เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มแรกที่ เราได้เริ่มเริ่มทำนะ เป็นแพลตฟอร์มแรกเลยนะคะ รองลงมาก็จะเป็น Cultees โดย Cultees เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยเรานะคะ ส่วนแพลตฟอร์มที่เหลือเป็นแพลตฟอร์มของต่างประเทศหมดเลย โดยเดี๋ยวเราจะมีคลิปถัดไปนะคะ ที่จะมาคุยกันนะในแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ ไว้เป็นคลิปถัดไปนะคะ ก็จะลงรายละเอียดเนาะ แต่ ขอบอกว่าใน หก แพลตฟอร์มเนี้ยจะมี Redbubble นะคะ Redbubble นะคะ โทษทีค่ะ Redbubble ที่ ถูกใจที่สุดนะคะ ถูกใจที่สุด โอเค ทีนี้เราไปดูตัวอย่าง อันนี้คือตัวอย่างหน้าร้านใน Redbubble นะคะ ใน Redbubble เราสามารถตกแต่งหน้าร้านก็จะมี cover photo นะคะ profile profile picture นะคะ ก็ ก็ สามารถ ตกแต่งนะคะ ออกแบบได้เลยนะคะ ให้มันดูเป็นตัวตนของเรานะคะ โดย ร้านนะคะ ร้านเราชื่อว่า Drawkwardly นะคะ มาจากคำว่า drawing awkwardly นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสินค้า ตัวอย่างสินค้าใน Redbubble ค่ะ ที่จริงมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเป็น baseball cap นะคะ โอเค ถัดไปนะคะ แพลตฟอร์มที่สองก็จะเป็น TeePublic โดย TeePublic เนี่ยนะคะ เป็นเจ้าของเดียวกันกับ Redbubble นั่นแหละนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหน้าร้านค่ะ ตัวอย่างหน้าร้านของเราเองค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสินค้านะคะ ก็เป็นเสื้อยืดค่ะ เสื้อยืด ที่จริง TeePublic ค่อนข้างมีสินค้าที่ไม่ไม่กี่ประเภทอะนะคะ ไม่กี่ประเภท ไปค่ะ แพลตฟอร์มที่สามคือ Spreadshirt Spreadshirt ของเราแยกออกเป็นสองส่วนนะคะ โดยเป็น Account เดียวกันนั่นแหละนะคะ แล้วก็เป็น เอ่อ เป็นร้าน Drawing Awkwardly หรือ Drawkwardly ของ fituproducts เหมือนกันนะคะ แต่ว่าแยกเป็นสองส่วนก็คืออันเนี้ยจะเป็นส่วนของ เขาเรียกว่า Spread Shop นะคะ เนี่ยที่ที่เห็นตัวอย่างอยู่นะ ตอนนี้คือ Spread Shop ส่วนอันนี้ค่ะ ถัดมานะคะ ก็คือเป็นของ Spread บริษัท Spreadshirt เหมือนกัน แต่ว่าส่วนตรงนี้เขาเรียกว่า Showroom หรือว่า Marketplace นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะแยกออกเป็น สองส่วนหลักๆนะ ใน Account เดียวกันนั่นแหละ แต่แยกออกไปขายสองส่วนนะคะ ถัดมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสินค้าในทั้งทั้งใน Spread Spread Shop นะ ใน Marketplace หรือ Showroom เลยนะคะ ถัดไปแพลตฟอร์มที่สี่คือ Counties ก็คือเป็นของบริษัทคนไทยเราเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านค่ะนะคะ เป็นหน้าร้านค่ะ นี่คือตัวอย่างสินค้าใน Counties โดย Counties มีสินค้าอยู่แค่ประมาณสาม สามประเภทก็จะเป็นเสื้อยืด กระเป๋านะคะ แล้วก็หน้ากากอนามัยค่ะ เสื้อยืดก็จะมีคอกลมกับคอวีนะคะ ถัดไปค่ะ แพลตฟอร์มที่ห้าก็คือ Sasso นะคะ Sasso เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่โดยส่วนตัวรู้สึกว่าแบบยากอะนะคะ ตอนแรกๆที่เริ่มทำนี่คืองมอยู่นานมากนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ค่อยมาดูรายละเอียดกันเนาะโอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสินค้าใน Sasso นะคะ Sasso ก็มีสินค้าค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ แล้วก็แพลตฟอร์มสุดท้ายค่ะ เป็นแพลตฟอร์มสุดท้ายแต่เป็นแพลตฟอร์มที่เราเริ่มทำแพลตฟอร์มแรกนะคะ ก็คือ Teespring แต่หลังๆนี่กลายเป็นว่าแบบคืออัปโหลด คือให้เป็นแทบจะเป็นแพลตฟอร์มท้ายๆเลยที่จะอัปโหลดดีไซน์เข้าไปนะคะ เพราะว่ารู้สึกมันมันใช้เวลา คือรู้สึกเริ่มเจอเจออุปสรรคข้อเสียบางอย่างใน Teespring นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะคะ ลงรายละเอียดกันวันนี้ขอแค่เสนอเอ่อแต่ละแพลตฟอร์มคร่าวๆก่อนว่ามันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสินค้าใน Teespring นะคะนะคะ ก็คือถ้าไปที่ช็อปเรานะคะ ก็คือจะชื่อว่า fituproducts นะคะ ก็จะมีสินค้าให้เลือกสรรมากมาย ถ้าเกิดว่าใช้แล็ปท็อปเนี่ยแนะนำเลย จะดีมากๆ เพราะสามารถเลือกประเภทสินค้าได้ค่อนข้างสะดวกและง่าย ง่ายกว่าเอ่อการที่เราจะใช้พวกแล็ปท็อปหรือเอ้ยไม่ใช่สิ โทษทีค่ะ การที่เราใช้ iPad หรือว่าโทรศัพท์มือถือนะคะ จริงๆโทรศัพท์มือมือถือกับ iPad อะไรเงี้ยก็เลือกประเภทได้ค่ะ แต่ว่าคือต้องบอกว่ามีความรู้สึกว่าการจัดเรียงสินค้าของของ Teespring อ่ะเขาเขาเอาอันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันมันเลือกค่อนข้างที่แบบว่าถ้าเราต้องการสินค้าใหม่ๆหรืออะไรเงี้ย คือแบบค้นหาไปเถอะ ถ้าเกิดว่าไม่ไม่จัดฟีเจอร์ไว้แบบเนี้ย คือค่อนข้างไม่ตอบโจทย์หลายๆอย่าง ซึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวไว้มาคุยกันนะคะ นะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะ ก่อนจะไปก็ขอฝากช่องนะคะ เป็นช่องของเราเองทั้งหมดนะคะ ก็คือช่อง Wo Brain ค่ะ แปลเพลงไทยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ช่องวาดรูป drawing awkwardly ก็คือเนี่ยแหละ เป็น สิ่งที่เราชอบทำคือช่องวาดรูปเนี่ยชอบทำแล้วก็เป็นดีไซน์ที่เรานำไปทำเป็นสินค้า POD นั่นแหละนะคะ แล้วก็ช่องสุดท้ายนะคะ ก็คือ Miss May ค่ะ ทำเกมภาษาอังกฤษนะคะ ใครสนใจช่องไหนนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ อ่า แล้วก็อย่าลืมค่ะ ช่องนี้ค่ะ fituproducts ฝากติดตามกันด้วยนะคะ และเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆออกมาให้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ